สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับพี่ๆนะรถเก๋งเข้าใหม่สภาพสวยๆ ราคาถูกๆ มาอีกแล้ว หนึ่ง คันนะครับพี่ๆนะ คันนี้นะครับ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก ตัว G รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่เลขไมล์ต้องบอกนะครับ นี่คือไมล์แท้นะเลขไมล์เยอะหน่อยนะพี่ๆนะ สองแสนสองหมื่น โลนะครับ แต่ราคาแน่นอนครับจัดให้สะสมกับเขาเรียกอะไรเหมาะสมกับเลขไมล์แน่นอนนะครับพี่ๆนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาท หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย นะครับพี่ๆนะประมาณนี้เลยเครดิตดีไม่ต้องดาวน์เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะออกรถไม่ต้องใช้ตังค์ไม่ต้องใช้เงินนะครับพี่ๆนะโอเค แต่เครื่องยนต์ผมบอกเลยสภาพสวยมากๆ ตัวรถบอดี้สวยมากๆนะ ผมเลยเปิดฝากระโปรงไว้รอแบบนี้นะครับ ให้พี่ๆได้รับชมไปพร้อม ๆ กันนะครับนะ มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับพี่ๆนะนี่ครับเครื่องยนต์ สภาพเดิมๆสวยๆแบตเตอรี่ลูกใหม่แล้วนะครับพี่ๆนะเพื่อนๆนะ ให้ดูน็อตก่อนน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะแผ่นกันความร้อนสภาพสวยมากๆ คันนี้บอกเลย สองแสนโลก็จริงนะ แต่ดูแลรักษาดี ดูแลรักษาถึงนะครับ service ตลอดนะครับพี่ๆนะอ่าแล้วดูเครื่องยนต์เงียบกริบเลยนะ ไม่มีส่ายไม่มีสั่นอะไรเครื่องก็เงียบนะ เดินนิ่งเดินเนียนนะพี่ๆนะ แล้วดูคันนงคันหน้าสภาพเดิมทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G นะ ตัวท็อปสุดของเครื่อง พันหกร้อย นะครับพี่ๆนะ ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนยางนะครับ ได้เป็นยางมิชลินเลยนะครับ ยางต้องบอกว่าโคตรสุดนะ เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ นะพี่ๆนะ ยางมิชลินปี ยี่สิบสี่ นะครับ โคตรสุดนะ นี่ครับปี ยี่สิบสี่ นะ มาพร้อมแม็กเดิมโรงงานนะครับ แบบนี้เลยสภาพสวยๆนะ เป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ตัวรีดน้ำกระจกด้านข้างก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้ มือเปิดตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับ มาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ สภาพจะสวยแค่ไหนกับไมล์สองแสนโล เปิดมาผมบอกเลยว่าโคตรว้าวนะครับพี่ๆนะอ่ะดูเลขไมล์กันก่อน นี่ครับสองแสนสองหมื่นสองร้อยนะพี่ๆนะสองแสนสองหมื่นสองร้อยปุ่ม Engine Start นะครับพี่ๆนะ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่นนะครับ นี่เลย สภาพสวยๆเบาะหนังเดิมๆโรงงาน เนี่ย ดูดิ โคตรสวยนะครับพี่ๆนะ สภาพแบบแจ่มมากๆนะ ต่อให้เป็น สองแสนโลก็จริง แต่ด้วยราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันผ่อน หกพัน กว่าบาทนะ พี่ๆได้รถเก๋งขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างดีกว่า Eco Car แน่นอนผมกล้าการันตีสำหรับ TOYOTA ALTIS นะ คันนี้ไม่ใช่รถเขาเรียกอะไรแท็กซงแท็กซี่มานะครับพี่ๆนะ เป็นรถเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะสามารถเช็คได้ในเล่มนะครับ ขอดูลงดูเล่มได้นะครับพี่ๆนะ แล้วก็มีตัวช่องชาร์จไฟให้สองช่องด้านหลังนะครับ ตรงนี้เลย สภาพสวยๆครับเบาะด้านหลังแทบจะไม่มีการนั่งหรือการใช้งานเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะสำหรับตัวรถมาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะครับ สีเดิมๆไฟท้ายไม่มีแตกลายงาไม่มีน้ำเข้านะ เอาง่ายๆคันนี้ผมว่าโคตรดูแลโคตรดีนะตากดงตากแดดเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ ดูนะครับ รอบคัน นี่ โอเคนะพี่ๆนะใครที่สนใจคันนี้นะครับพี่ๆนะ สสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆนะมาทดลองขับกันเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับนะรถราคาประมาณเนี้ยเลขไมล์สองแสนโลเนี่ย มันจะขับดีแค่ไหนอ่ามันจะวิ่งดีแค่ไหนผมกล้าการันตีเลย โคตรดีนะเพราะผมขับมาแล้วเมื่อกี้นี่เองนะครับพี่ๆนะขับมามาถ่ายรูปมาจอดตรงนี้นะครับพี่ๆนะก็เดี๋ยวมาทดลองขับกันแล้วกันยังไงก็ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับอย่าเพิ่งมองว่าเลขไมล์เยอะนะพี่ๆนะอยากให้ดูสภาพด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ขายให้ตามราคานี่แหละพี่ๆนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วเจอกันที่ร้านนะครับสวัสดีครับ